แล้วข้าวหลามเจ้านี้ก็แปลกนะเอาไปให้ใครมีแต่
ตรง เวลาเราจะลงค่อยๆหายใจออกผ่อนคลายผ่อน
ครับมีแต่จะฝากซื้อทั้งนั้นน่ะ
เออพี่ตีเดี๋ยว
คลาย
เยื่อมัน
ผ่อนคลาย
จะต้อง
ไผ่มันเยื่อมันดี
ต้องต้องสั่งหรือยังฮะ
สั่งที่เดี๋ยวก็จะจดรวมกันไง
เดี๋ยวจดรวม
แล้วมีนะเยื่อเยื่อไผ่
เออ มัดหนึ่งเนี่ยห้ากระบอกห้าสิบบาทมัดหนึ่งนะ
เมื่อคืนกินที่นู่นน่ะ สู้ไอ้ที่เมื่อวานไม่ได้
ก็ผมถึงบอกนะเพราะเจ้ามากินเจ้ามากินเขาได้รางวัลที่หนึ่ง
เอนเอนหน่อย
เพราะว่าเป็นคนชอบข้าวเหนียวดำไงอาจารย์
ห้าปีซ้อนในงานประกวดข้าวหลาม
ก้มลง
แล้วมันกินแล้วมันบอกไม่ถูกอ่ะ
ชอบข้าวเหนียวด
กินแล้วมันบอกไม่ถูกมันอร่อยอ่ะไอ้อย่างนี้
แต่แต่ปีนี้เขาไม่มาประกวดนะ
ก้าวเท้าขวาไปข้างหลัง
ไม่มาเขาไม่มาเขาเท้าเขาทำไม่ทันไงถ้ามาประกวดเขาไม่พอขาย
คุกเข่า ฝ่าเท้าลง
เขาก็รู้ว่า
แล้วอีกอย่าง
ซ้ายจับ
เขาได้ไป
หนึ่งเขา
ขวา
แล้ว
เขาอาจจะสละสิทธิ์ให้คนอื่นเอาไปบ้าง
ละลายคนอื่นมั่งไม่งั้น ไม่งั้นคนอื่นมันก็ไม่ได้สักที
ห้าปีแล้วใช่ไหมคะโอ้ห้าปีคนอื่น
ยืดมือข้างหน้ายืดหลัง
มันเป็นที่
แล้วก็พวก
ขึ้น
ชื่อแล้วใครๆ
ยืดข้าง
ให้คนอื่น
ก็รู้จักแล้ว
ตั้งขา
เกิดบ้าง
พวกข้าราชการน้ำหนาวเนี่ยถ้าใครจะไปประชุมที่จังหวัดเพชรบูรณ์หรือ
ใครๆก็รู้จักแล้ว
ต้องเอาไปใช่ไหม
อะไรเนี่ยจะซื้อเอาไปฝากกัน จนทีหลังเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเว้ยไปที
ยกมือพนมสูง
ไม่ต้องขายแล้วเอาเฉพาะที่คนฝากให้อาจารย์ก็พอแล้ว
ซื้อพอเนี่ยผอโรงเรียนเนี่ย เนี่ยผอโรงเรียนโคกมนเนี่ย
ของหนักของหนัก
เออ
บ้านจะอยู่ในนี้ครับ
นะ
เนี่ยบ้านหลังคาสีเงินเนี่ยพอผมมาอยู่
ตั้ง
อ๋อหลังหน้าเหรอ
ก็เคย
เท้า
เนี่ยเป็นผอโรงเรียน
อ๋อที่เมื่อวานเดิน
นั่นแหละนั่นแหละที่มากางเต็นท์อะไรให้เนี่ย
ก้าวเท้าซ้าย
อืม
เพราะผม
คุกเข่า
อ๋อ
บ้านเนี่ยทำ
ท่า
อ๋อที่
คอมพิวเตอร์
แมว
ขับรถมาวันแรกใช่ไหมพี่เต๋แล้วมาอ๋อมากลาง
ให้เรียน ใช่ ทำคอมคอมพิวเตอร์ให้เรียนไปมาช่วยเหลือกัน
ยกไปเท้าตั้งไปเท้า ยกขึ้น
แล้วจะไปใส่เสื้อหนาวอีกตัวหน่อยทำไมเราหนาวเราไม่ใส่เสื้อหนาว อยู่มาตั้งนานเพิ่ง
ขาให้ตึงนะคะ
อยู่มาตั้งนานเพิ่งหนาวอาจารย์
ได้
ต่ำสิบจนได้อะนึกว่าจะไม่ต่ำ
นอนคว่ำ
เอ๊ะ
ตั้งคาง
พี่ตีและไอ้ไอ้ไส้กรอกอะคะ
นอนคว่ำตั้งคางนะ
เมื่อวาน
ไส้กรอกต้องชุมแพ
อ่ะเดินตัวหนอนเอาตุ๊บ
ก็ ก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมแต่เห็นแอลบอกว่าอาจจะโทรถามแล้วเขาส่งมาเออมากับรถรถตุ๊กไม่มีรถตุ๊ก
มันไม่ขึ้น
รถรถ
รถรถ
ยืด
สองแถว
รถสองแถว
ตัว
รถสอง
เพราะ
ก้ม
แถวมันก็
ไม่รู้ไง
หน้า
ไปขายอะดิ
ว่าอร่อยเมื่อคืนเนี่ยยังบอก
เออ
มาม่าไส้กรอกหมดแล้ว
ยกตัว
เดี๋ยวต้องให้แอลมาให้รีบโทรเลย แล้วก็โอนเงินเข้า
แต่เดี๋ยวต้องถามก่อนว่ามีใครจะ
เออ
ใครจะกิน จะซื้อไหม เพราะพี่
เออดีเลย
ท่างู
ลีพี่
ป๊อปเก๋ไปทำคนเดียวที่เมืองนอกได้เลย
พี่ลีอยากได้
ท่างู
มีชักได้เหงื่อกันแล้วมั้งเนี่ยถอดเสื้อถอดแผง
อ่ะแล้วก็ ถอดหมดละตั้งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยานะ
ท่าเด็ก
เปลี่ยนกินยา
อ๋อ
สักสัก
ท่าชาย
อ๋อพี่
ชั่วโมงนึงก็
โพส
พี่ตี
เต็ม
น้ำหวานนี่ลูกสาวเหรอคะ
ยืดแขนให้ตรง
ลูกสาว
ยืดแขนให้ตรงยืดแขนให้ตรง
เกี่ยวกับเรื่องกล้อง
ใจ
ใช่
รายการอยู่กับพีเคอยู่กับใครต่ออะไร
ส่ง message ไปให้ป้อมหน่อยพ่อพ่อของพ่อส่งยะกลับ
เออ เออช่องเลาะเออ
ที่ดวงสอนหาไม่ค่อยเจอ
ยืดตัว
แล้วเรามา
ตั้งเข่า
ใช่
มันมันมันหาว่าพ่อ
เหรอเมื่อวานฟังเขาอยู่
ตั้งข้อเท้าตั้งเข่าให้ตรง
สวัสดีไหม เที่ยวสนุก
คุณมด
ตั้งข้อเท้าเอายืน
นะ
คุณมดของร้านอะไรนะ
ขึ้นนะ อ่าท่าสุนัข
เราก็มาถึงบ้านแล้ว
ไฟ นั่นแหละนั่นแหละเขาก็มาที่เนี่ยเขามา
ต้องปิดเสียงเมื่อคืนเนี่ย
กาญจนา
ก้าวขาขวามาข้างหน้า
ไม่รู้ว่าเห็นเห็นอาจารย์คุณมดเขาร้านอะไรนะอาจารย์นะ
เข่าซ้ายลง
โฟโต้เทคค่ะ
ขวาจับ
โฟโต้
โปร
ซ้าย
ไฟ
โฟโต้
ไฟล์
อ๋อไฟล์เหรอฮะ
ไฟ
ยืดไหล่
อาจารย์เรื่อง
อ่า
ลง
โฟโต้เทคเพราะนี่ไปกับโฟโต้เทค
นี่นี่ไง ก็ป๊อปป๊อปนี่เขาก็เนี่ยผมพาไปซื้อนี่เนี่ยเนี่ยโฟโต้
เหรอ
สองสองคนนี่หุ้นส่วน
ไฟเนี่ย
เหรอ
น่ะสองคนนี้
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
หุ้นลม
เหรอคะ
ผมสาวโฟโต้ไฟ
หุ้นลมอ่ะหุ้นลม
เนี่ยโฟโต้ไฟ
เพราะเพราะนี่เพราะนี่ไปกับโฟโต้เทค
ยกมือพนมสูง
ไปทีก็ไปจ่ายค่าหุ้นทีอ่ะ
ผมเป็นสาวกโฟโต้ไฟเลยอ่ะ
อ๋อ
สาว
หุ้นลมอ่ะสองคนนี้อ่ะ
เอามือลง
อ๋อ ขอโทษอาจารย์ไมตรีเหรอฮะ
มนตรี
มนตรี
มนตรีอาจารย์มนีตรี
มนตร
มือตั้ง
อ๋อเวลา เวลา เวลาคุณมดก็มาบอกแกบอกว่าแกเป็นหุ้นส่วน
ก้าวขาขวามา จับข้อเท้า
เอาโฟโต้ไฟล์
เออบางนา
นี่
ยกมือพนม
ด้วยนะ
นี่เห็นครับ
สูง
สาขาบางนานะ
สองคนนี้ค่ะหุ้นลมค่ะไปทีไรไปจ่ายค่าหุ้นทุกทีค่ะ
ครับ อ๋อ ไม่ใช่ เห็นเห็นก็บอกว่าเขาจะต้องมาอีกแล้วแต่ว่าปีนี้พอดีลูกสาวน้ำท่วมบ้านไง
อ๋อครับ
ก็เลยนั่น
จับข้อเท้า จับข้อเท้า ก้มลง
เพราะนี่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 กับอาจารย์ธวัฒน์มลิลา
ใจอ่ะ ใจ ทำไมเธอไม่เอาขึ้นบนนะเนี่ย
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์ก็ต้องรู้จักอาจารย์ธวัฒน์สิคะ
ลืม
ยกมือพนมสูง
อาจารย์
ไม่เป็นไร
เขา
อาจารย์
ผมนั่งก็ได้
ไม่รู้จักเจ้าของหรอก
ไม่ไม่ไม่อธิบาย
อาจารย์รู้จักอาจารย์ธวัฒน์มลิลาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาส่งไปฮะ
อะไรเนี่ย
อาจารย์ธวัฒน์มลิลา
เขาไม่รู้จักเจ้าของหรอก
เขาเป็นใครนะฮะ
เอ่อพวกช่างภาพเนี่ยค่ะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โฟโต้เทค
โอ้ไม่ไม่ไม่รู้จักอะครับเยอะมากมาก
อ๋อ
แล้วอาจารย์สงครามล่ะคะ
โอ้สงครามพวิไลรู้จักรู้จักในนาม
อ่าอาจารย์สงคราม
พอไหม
อ๋อเหรอฮะ
สองท่า
ครับ
พอแล้วค่ะ
รู้จัก
พอนะ
นี่คนนี้
ในนาม
เหงื่อออกใช่ไหมหายใจไหมเลยหายใจ
ก่อนมาก็ไปเข้าคลาสเรียนกับอาจารย์สงครามที่บิ๊ก
อ๋อฮะ
ลึกๆหายใจลึกๆ
แคมราเพราะซื้อกล้อง
เขาเขา เอ่อสงครามพวิไลเนี่ยเขาเป็นเอ่อเขาเป็นอาจารย์ด้านกล้องเนี่ยตั้งแต่
ผ่อนคลายหายใจลึกๆ หายใจเข้าท้องป่อง
เริ่มใช้ฟิล์มแล้ว
อ่าใช่
ผมซื้อมาตั้งแต่
อ้าวนอนท่าศพ
เขาเขาเขาเล่าประวัติตอนที่ไปไปไปเรียน
ถ้าไปท่าเนี้ย
อายุเท่า
ท่าศพ
เมื่อก่อนมา
ไหร่แล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว